ไม่มีเห็ด
นี่ไหนตรงไหน
นั่นน่ะ
ไหน
ไม่ง่าย
ลูกบอกถูกได้ไงวะ
ไหนตรงไหน
เห็ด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 
ฮะ
ไหนตรงไหนเห็ด
กิ้งกือก็เห็น
ปลาดิน
เฮ้ยเจอแล้ว
ลูกบอกถูกได้ไงวะ
นี่คือดอกเนี่ย
ไหนอ่ะ
เอาไป
โอ้โห
เหยียบสิลูก
ลืม
โอ้โหเห็ด อะไรครับ
เห็ดบวกอุ้ย
ว้าย อู้ใหญ่
ดอกเยอะอยู่นั่นน่ะ แล้วมันจะเอายังไงลูก
ก็ต้องหยิบเอานั่นแหละถูกแล้ว ไม่เห็นอีกดอกนึง
สองดอกเองเหรอ
หนูจับเอมา
คนหมานนะครับ
เอมา
มาหน้าจะได้เห็ด
บอกถูกได้ไงวะ
เอาน้องนินออกไปลูก
บอกถูกได้ไงวะ
เอานี่ไงดอกหนึ่งค่ะ
น้อยเกิน
ปิดไว้เหรอ จะโตไหมล่ะ
ที่ห้าคนมาเอา
ตาดาม
ไหนอ่ะ
ใหญ่ เนี่ย
มาเร็วๆเอา ปากวันเอามาเร็วๆรถมาแล้ว เร็วเอามีดฟันลูกเลย
เอาไป
เป็นอะไร เชื่อมีดลูก
นี่ฝั่งนี้ก็มีวัน
เป็นอะไร
เร็วๆคนจะมาแย่งอยู่นะ คนจะมาเอาด้วยเดี๋ยวดู เต็มเลย มาดู เร็วๆพี่จะดอกตุ่มๆนะ ว่าดู
อืม อืม
ดูสิ เต็มเลย คุณน่ะพี่น่ะ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโอ้โห
นี่ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ตุ่มๆเลยนี่ว่าคุณดูเต็มเลย
ไม่
นี่ ตรงนู้นด้วย
ไม่
ระวังเหยียบ
มันครับมันครับพี่น้อง
เอาดิเอา มาเนี่ย มาถ่ายเลยเดี๋ยวไป
สังเกตดูถ้ามีกิ้งกือจะ
มันไม่มีถุงใส่นะลูก วางก่อนไหม
ไม่ไว้มาใส่กองไว้ก่อนนะ กลัวมันช้ำ
ก็นี่ไงถุง
เอากินถือให้แม่
พ่อดู
สวยมากเลยครับ ตอนแรกว่าจะไปตลาดแต่ไม่ได้ไปแล้ว แกงแล้ววันนี้
สวยมาก
นู่นนู่นนู่น
เดี๋ยว
นู่นนู่น
สวยมาก
นู่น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 
กระดอกตูมๆ ปากปาก ช่วยกันมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขายโอ้ยดีใจร้ายค่ะทุกคน
ไม่
โอ้ไม่เคยเจอด้วยจ้า ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็น แบบนี้จะเคือด้วยจ้า ดีใจค่ะโอ้พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเบิ่งจ้า นี่จ้า เบิ้ง เบิ้งเด้อจ้าทุกคน ดอกงามคักค่ะ อุ้ยดีใจหลายจ้า <laughs> มาคิดระวังยุงนะลูก
ครับ
โอ้โห อ่อมโพนจ้า
อ้อมดีนะครับอ้อมดีครับ
โช
ไปครับ
คดีมาก
โอ้โห
ไม่คิดว่าจะเจอเลย
ดอกนี้
ไหน โอ้โห นี่จ้าดอกตุ่มๆเลยค่ะ
ว้าว นี่แม่นี่
รูปนี่ไงคะทุกคน มันมาเด้อค่ะมันสิออกอีกอยู่ด้วยนี่เนาะ ดีใจจ้า
ดีใจไม่รู้ไหมป้อมได้น้อยๆเอง
เนาะ
ไม่ได้เยอะกว่า
ยังไม่ได้หมดนะพ่อ
มีอีกหนึ่ง
ตัวเหยียบ
นี่ไงใช่หมดเลยนะเนี่ย
ใช่
เอา
เยอะมาก
แม่กินเราเอาหมดเลยใช่ไหม
โอ้โหใช่ครับ โอ้คืองามจ้ะ
กินไปกินไปแล้วก็เอา